ใกล้ๆกับบังลม
Okay, so from here, the rib itself,
วาดวาดไปตาม เอ่อโครงหาไม่เจอ
all these are bone, we won't press here.
เราจะไม่กด ตรงบริเวณใกล้ๆกับบังลมและซี่โครงนะคะ
So from here, so from here all the way until the groin area,
ค่ะ
and then there's this uh, 耻骨叫什么? The, there's a bone.
เอ่อ เชิงกราน
เอ่อ no no I know no ตอนตรงหัวเหน่าใช่ค่ะ
หัวเหน่า หัวเหน่า
Okay, so this whole area we can press.
เรา จะ
We can put ginger paste and press.
เราจะเริ่มตั้งแต่ตรงใต้ซี่โครงลงมานะคะจนกระทั่งเหนือหัวเหน่านะคะแล้วก็เป็นบริเวณท้อง
จนเหนือหัวเหน่า
Okay, all right.
เอ่
So
อ
<laughs> Just kidding, just kidding. Okay, so same thing, ginger paste. You, you touch to feel first.
อ่าก็
Okay, don't shout on the person.
จับ อย่า จับไม่ได้พอจับมาได้แล้วโยนเลยก็ไม่ใช่
Okay. All right. So one hand, one hand you can place on the, the bed.
มือหนึ่ง วางบนเตียง
All right. One leg in front, one leg behind.
ขาหนึ่งอยู่หน้าขาหนึ่งอยู่ หลังนะคะ
Just spread on the tummy itself.
ทาลงบนท้องนะคะ
Okay. All right. So when you are ready, it's the same thing. The hand,
เหมือนเดิมค่ะ
the hand is going to stick to him without lifting.
ใช้ส้นมือนะคะ
And focus here,
วาง บน
here,
บนท้อง แล้วก็ใช้ส่วนครึ่งหนึ่งของส้นมือ
the base here. All right. So my hand, a bit, a bit bent but fixed there. So I'm going to bring my body weight
แข น งอนิดหน่อยแต่ว่า
in
คง ตำแหน่งเดิม
and I'll glide.
อันเนี้ยนะอันเนี้ย
Okay. All right. So first round, so far okay.
นี่ขนาดไม่ลงทุน
I can feel the bajang.
ฮะบ้าจัง
The dumpling, dumpling.
เอาดัมพลิงนวดกำลังนวดซาลาเปาอยู่
Okay. So I'm bringing my body forward, then my hand glide over.
เวลาเอาไปข้างเอ่อเคลื่อนไปข้างหน้าก็ดันไปนะ
Eh?
คะ
Consistently, you can go the other direction also.
ไม่ไม่ต้องไปทางย้อนกลับก็ได้นะคะย้อนกลับก็ได้
Over.
เก้า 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 เก้าเก้าข้างหนึ่ง
Okay. Yeah. So over here, over here, most people will go like that.
<laughs> ส่วนใหญ่นะปกติพุงอะก็จะลูบพุงเฉยๆเนาะ
All right. Okay. So what we want is to help to rub it in.
เพราะว่า
Okay.
อันนี้อะวัตถุประสงค์คือเราต้องการอ่าเอาให้โคนขิงอะลงไปข้างในนะ
Rub it in while I am. So while I'm rubbing in, I'll ask him anywhere more slightly painful than I ask.
อ่า อยากให้คือในขณะที่กำลังดัน
Anywhere slightly,
ขิงไปนะคะอยากจะให้ตรง ไหน
a little bit of pain as I move in.
มีที่ไหนเจ็บไหม
No pain, huh?
No pain.
Here.
ตรงไหนมีอะไรต้องบอกเขานะเขาถึงจะแก้ มีไหม
Little bit. Bit, ah.
มีหรือเปล่า
มีเล็กน้อย มีเล็กน้อย มีเจ็บเล็กน้อย
แถวไหน ตำแหน่งไหน
Ah, here.
คือที่เขาต้องการถาม
ใต้ตับ
ใช่ใกล้พื้นที่ตับ
Bit, ah.
ลำไส้
คือเวลากดนวดอะค่ะเราต้องรู้สรีระว่าข้างในบรรจุอวัยวะอะไรอยู่ และพื้นที่ที่เรากดอะถ้าเราเจอจุดเจ็บนั้นๆ เราถึงจะอนุมานได้ว่ามันเป็นส่วนไหนที่กำลังมีปัญหานะคะ
ลำไส้ใหญ่ส่วนคด ตรงเนี้ย
ตรงนี้เจ็บนิดนึงใช่ไหมคะ มีไหมคะ
Intestine
อ่ะก็คือตรงท้องน้อย
area.
Here, okay.
มีที่เจ็บนิดหน่อย
Okay, ah.
หลักการยังเหมือนเดิมนะคะไม่ยกมือขึ้น มือแนบกับผิวผู้ป่วยตลอด
This is the emphasize
Mm.
ให้สังเกตการนวดของ
where you
เทงนะคะ
the the tender.
เขา จะวนจากข้าง
Tender point.
นอกเข้ามาที่
Ah, so I just stay there for a few more moments.
สะดือ
เขาใช้เวลากับจุดที่พี่วิชัยรู้สึกจุดเจ็บรู้สึกเจ็บนะคะก็ใช้เวลา
เจ็บ
So in a way, it's like this is ginger paste with
ๆหน่อย นึง
ได้ครับ
anhui, right?
อันนี้เขาใช้อันหุยโดยมีตัวโคนขิงนะคะ
Little fly like you. So here is the same, ah. You just rub, rub until the tummy area is, the ginger paste is dry.
อ่าก็เรายังคงนวดไปจนกระทั่งตัวผิวมันแห้งนะคะ
Feel a bit warm to the stomach, huh? Okay. A bit more, huh? Feel the same pain as just now. Just now. More, huh?
ในขณะที่เขานวดไปเขาก็ถามไปนะคะเขาก็ถาม แต่ไม่ได้ยินหรอกแต่รู้ว่าเขาถาม
So those people who have a constipation problem,
อือฮะ
you do this, you bring the ginger powder in, alright, the, the ginger, ginger paste, you rub it in. The intestine area gets all the heat energy, okay? Plus with the Anhui itself, it actually helps to move the bowels also. It helps to move the bowels.
อืมคือในกรณีที่เรามีความเจ็บป่วยเนาะเจ็บหรือปวดอยู่ในอวัยวะเนี่ยด้วยการใส่โคลนขิงโคลนขิงแบบนี้นะคะแล้วพร้อมกับทำอั้นคุยไปด้วยเนี่ยมันก็จะเข้าไปความร้อนมันจะเข้าไปส่งถึงอวัยวะที่มันมีความเจ็บหรือปวดตรงนั้นนะคะ
Who do the most here?
หืม
Who do the such thing most? Ginger paste. Anybody do here?
ใครใครเอาขิงทาท้องบ่อยๆค่ะมีไหมคะ
You, as in you help people do, or you do yourself?
ไม่ใช่ค่ะเขาถามว่าทำเองหรือเปล่าคะหรือว่าให้ใครทำ She did herself.
You help people do? Do yourself or help people do?
She did it by herself. Her her own she did her own self, not not a press like this.
Pichai, Tina, can you do by yourself this pressure?
เราทำแบบนี้เองได้ไหมคะ Cannot. We cannot do like this.
So a lot of times you are only doing on the surface.
ค่ะเพราะว่าถ้าเราทำเองเนี่ยมันก็แค่จะอยู่บนผิวเนาะมันแค่อยู่บนผิวหนังท้อง
So in the, if you watch the live broadcast, there's also cases where
อืมตรงนี้ไม่พอเนี่ย
tender points very
เองไม่ได้เนี่ย
We can we can
deep. Hmm?
we we don't watch the live broadcasting.
Oh, okay. So there are some situation whereby the tender points is quite deep, so the elbow.
You have to use. คืออย่างนี้ค่ะเฮงเขาบอกว่ามันมีรายการสดเนาะเวลาที่ถ่ายทอดการปฏิบำบัดเนี่ยบางคนน่ะเขาเป็นในอวัยวะข้างในลึกอะอาจจะต้องใช้ศอกลงเวลาที่ที่ที่นวดกดนวดอะค่ะ
อืมโอเค
แต่ว่าเราไม่ได้ดูออนไลน์เนาะไม่ได้ดูไลฟ์กัน
ขอคำถามนิดนึงค่ะ ตอนที่ตอนที่เขานวดเนี่ยจากจากตรงเนี้ยเข้าไปเนี่ยฝั่งเนี้ยจะแรงดีแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัดแบบเขาเนี่ยแล้วเรามาฝั่งนี้แล้วก็มาฝั่งนี้จะดีกว่าไหม สมมุติเราไม่ถนัด
Uh, she she asked if uh, one is not so familiar with one side, so we can go cross both side or not.
Um, the teaching is not, there's no necessity.
ไม่จำเป็น
Okay? So, but if you really meet a patient whereby you do this side, the pain is more on this side, the second round you can do from that side.
ค่ะถ้าในกรณีที่เราหาจุดเจ็บเจอแล้วจุดเจ็บมันไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่เราเรายืนน่ะเราค่อยๆไปในรอบที่สองข้ามไปฝั่งนู้นในรอบที่สอง
Also, if you notice, Pichai's tummy is smaller now.
ค่ะเราจะเห็นว่าท้องพี่พิชัยเล็กลงแล้ว
No, because we, we have been doing this for some of the patients, especially, especially when they have bloatedness in the stomach. Also, it's so after you do,
ค่ะ ในกรณีที่มีอาการรุนแรงนะคะอยู่ในช่องท้องเนี่ยนะคะหรือคือใช้วิธีเนี้ยมันจะลดลงทันทีเลย
The reason is very simple.
ค่ะ
We improve the function inside,
ค่ะมัน หมายความว่าเราไปปรับการทำงานภายในช่องท้องให้ดีขึ้น
plus the because we, we untwist the tender points, right?
ค่ะเพราะว่าเราไปกดนวดจุดเจ็บละนะคะ
So plus the ginger paste
บวกกับพลังร้อนจากโคนขิงนะคะ
and the heat energy. So now can come and touch his stomach again.
มาจับหน้าท้องดูค่ะ
จี้ จี้จี้จี้ถ้าเจอก้อนในท้องแล้วจะให้ทำยังไง
Uh, students question if